ดผ้าป่า ในงาน ตัดหวายนะครับฝังลูกนิมิต ผูกพัทธสีมานะครับในวัดป่าชนะสงครามของเราซึ่งเราได้ช่วยกัน สร้างทุกสิ่งทุกอย่างไว้นะครับเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และปัจจัยตรงนี้ที่มีอยู่ในขณะนี้นะครับเราก็จะสมทบต้องเรียนท่านทั้งหลายว่า ครั้งนี้นั้นนะครับเฉพาะค่า พาหนะครูบาอาจารย์ ค่า น้ำมันท่านนะครับค่าที่เราจะถวาย ทั้ง2วันนั้นรวมเบ็ดเสร็จนะครับใช้เงินถึง 700,000 กว่าบาท แต่ก็เราก็มีเงินสำรองอยู่ส่วนหนึ่ง เพราะนั้นหลายท่านที่เช่าวัตถุมงคลไปบ้างอย่าถือว่าเป็นการเช่านะถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเหมือนของชำร่วยนะครับแล้วเงินตรงนี้เราก็ไม่เคยเอาไปไหนจริงๆสัญญากับท่านอย่างหนึ่งว่าทุกบาททุกสตางค์ที่อยู่ตรงนี้ไม่มีใครได้อิงผลประโยชน์เลยแม้แต่สลึงหนึ่งต้องอย่าใช้คำว่าบาทนะครับแม้แต่สตางค์หนึ่งเราก็ไม่ให้ใครอิงตรงนี้ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์เนี่ยทำไว้เนี่ยนะครับ เพื่อตอบแทน อย่างน้อยสุดเราทำบุญเราก็ยังได้ของเนาะ เห็นหน้าก็นี่ของอาจารย์แมวเนาะถึงเวลาก็ยังได้นึกถึงกันบ้าง อะไรที่มันเป็นวัตถุมงคลก็ให้ครูบาอาจารย์ท่านปลุกเสก บางอย่างก็หมายถึงเข้าผ่านพิธีก็ขอให้เทวดาทั้งหลายท่านอธิษฐานจิตให้ เพราะนั้นวันนี้เราก็จะได้ปัจจัยตรงนี้นะครับเป็นค่าพาหนะค่าดำเนินการทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ขอให้ทุกท่านโมทนาสาธุกับยอดนะครับผ้าป่าวันนี้ก็คือ 697,071 บาท 28 สตางค์ครับ สาธุ สาธุ สาธุ